ครับสวัสดีครับ นะครับสวัสดีนะเช้าวันเสาร์นะครับวันเสาร์เป็นช่วงปลายเดือนนะครับเป็นช่วงปลายเดือนของเดือนสิงหาคมแล้วนะครับก็แน่นอนว่าช่วงปลายเดือนนะครับทางร้านของเราก็จะเร่งยอดปล่อยยอดขายออกไปนะครับซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้นะครับก็จะบอกว่านะร้านของเราขายรถอเนกประสงค์เป็นอาชีพอยู่แล้วนะส่วนสัดส่วนใหญ่นะครับอย่างวันนี้เองนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ เราจะมีนัดปล่อยอยู่หลายคันนะครับแต่คู่แรกที่เราจะปล่อยเลยนะครับปล่อยแบบแพ็คคู่คือรถอเนกประสงค์รถครอบครัวอเนกประสงค์สองคันนะครับนั่นคือ TOYOTA FORTUNER นะครับก็คือตัว ตัวแรกกับตัวรุ่นแชมป์นะครับนะตอนนี้ทีมงานผมกำลังเตรียมรถอยู่ ข้างๆนู้นเลย นะครับ อันนี้คือสองคันที่จะปล่อยเช้านี้นะครับจะจอดเรียงไว้แล้วเป็นสีบอลเทานะครับทั้งสองคันนะครับอันนี้ทีมงานผมกำลังเตรียมรถกำลัง present กำลังถ่ายรูปกับลูกค้าอยู่นะครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับท่ามกลางอากาศที่ดีมากนะครับพายุอะไรนะ ไปลู่บ่อ่ะไปลู่นะพายุฝนไปลู่เข้ามาเยือนประเทศไทยในภาคอีสานของเราก็โดนผลกระทบจากพายุลูกนี้ไปด้วยนะอากาศดีๆเย็นๆสบายๆนะครับ นั่นคือสองคันแรกที่จะปล่อยสำหรับเช้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะผมบอกแล้วว่ารถครอบครัวเนี่ยรถอเนกประสงค์เนี่ยมาหาผมเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะ ผมบอกว่าความพิเศษของรถคันนี้นะไปฟังกันว่าลูกค้าเนี่ยเขาซื้อกันแบบไหนนะครับผมบอกเลยว่าลูกค้าไม่ได้มาดูที่ร้านแล้วกันนะแต่ว่ามามาขอรับที่ร้านเฉยๆนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาไป ชมสัมภาษณ์กันว่าลูกค้าเขาดูรถกันแบบไหนนะครับ ผมจะพาไปฟังกันว่าลูกค้าร้านผมเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้มาดูรถที่ร้านนะคุณผู้ชม ไม่ได้มาดูรถที่ร้านนะถามว่าเขาไปให้ดูแบบไหนนั้นเดี๋ยวให้ฟังจากปากลูกค้าเลยว่าเขาเลือกซื้อกันแบบไหนสำหรับรถร้านของผมนะครับพนักงานเขาไปบริการแบบไหนยังไงนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้อาจารย์อาจารย์อุนะครับจากโรงเรียนมัธยมที่กันทลมนะครับโรงเรียนโรงเรียนใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะโรง โรงเรียนกันทรารมค่ะ
ครับกันทรารมนะครับอยู่ศรีสะเกษ นะ มาเลือกซื้อรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่อุบลราชธานี
ค่ะ
และทีมงานไม่ได้มาดูที่ร้าน
<chuckles>
นะครับและตัดสินใจซื้อเลยนะครับไปฟัง เสียงจากอาจารย์หน่อยว่าเขาพนักงานเขาบริการแบบไหนนะครับไปดูรถกันที่ไหนนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะขอบคุณมากนะคะอ่าพอดีเห็นรถคันนี้นะคะในเพจของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะทีนี้ก็เข้าไปดูแล้วก็สนใจก็เลยโทรหาอ่าพี่อ้อมนะคะที่เป็นเซลล์นะคะ อ่าเซลล์ฝ่าย ขายนะคะโทรหาพี่อ้อมก็ก็ได้ปรึกษากันว่าเอ๊ะสนใจรถคันนี้จะทำยังไงนะคะแล้วก็เราก็แจ้งไปว่าเรามีปัญหาเรื่องเครดิตอะไรต่างๆนะคะพี่อ้อมก็แนะนำนะคะแล้วก็อันนี้คือให้ความสะดวกมากนะคะวันต่อมาให้เอารถไปให้ดูที่บ้านเลยนะคะให้คุณพ่อให้พ่อบ้านได้ดูด้วยนะคะดูเครื่องดูอะไรต่างๆด้วยก็ขอบคุณมากแล้วก็จองในวันนั้นเลยค่ะค่ะคุณพ่อคุยอะไรไหม
ก็ รู้สึกประทับใจนะฮะประทับใจในการบริการของพี่อ้อมนะฮะผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ
<laughs> ดูแลอย่างดี
ก็ดูแลอย่างดีฮะ อ่า พอเข้ามาในมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะฮะรู้สึกประทับใจมากเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะ
เรายังไม่เคยเห็นโชว์รูมที่นี่
เพราะว่าผมคิดว่า ตอนแรกอะจะเป็นแบบเต็นท์เล็กๆหรือยังไง แต่พอมาดูแล้วโอ้โหใหญ่กว่าศูนย์โตโยต้าอีกครับ เยี่ยมมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงครับคุณผู้ชม ผมบอกแล้วว่า ไม่ต้องมาดูที่ร้านนะครับพนักงานผมเนี่ยขับไปให้ดูที่บ้าน เป็นยังไงเจ๋งไหม
จอดหน้าบ้าน
นะครับไม่ซื้อไม่ขายไม่ว่ากันนะครับนะขอให้พอใจในสินค้านะครับราคาที่เราเสนอไปเงื่อนไขต่างๆนะผมบอกเลยว่าจบได้ทุกเงื่อนไขนะครับซื้อแบบไหนได้หมดซื้อสดซื้อผ่อนนะครับได้หมดเลยจบได้ทุกเงื่อนไขบริการดีๆแบบนี้มาหาผมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วคุณจะไม่ผิดหวังขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคันแรกผมปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับคันแรกก็เรียกว่าช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาเดียวกันแต่ปล่อยพร้อมกันนะครับคันแรกตัวเป็น Fortuner รุ่นแรกก็ทำการปล่อยไปเรียบร้อยแล้วคันที่สองด้านหลังผมนะครับตอนที่ทีมงานกำลังขมักเขม้นอยู่ในการส่งมอบ TOYOTA FORTUNER คันต่อไปนะครับที่สองนะครับคือคือ Fortuner แชมป์นะครับนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนนี้บรรยากาศการส่งมอบเนี่ยตอนนี้เขามีการอธิบายเรื่องเอกสารนะครับเงื่อนไขต่างๆตัวเงื่อนไขก่อนที่เราจะส่งมอบผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับคันนี้นี่ผมซื้อมาจากอำนาจเจริญรถยังไม่ได้ล้างนะคุณผู้ชม ตอนที่ลูกค้ามาดูเนี่ยรถยังไม่ล้างยังไม่เก็บงานด้วยซ้ำนะครับผมบอกเลยว่าสีกันชนยังลอกอยู่เลยนะ แต่ด้วยความเดิมของรถนะครับความมีเสน่ห์นะครับคือรถไม่ชนไม่คว่ำรถเดิมๆลูกค้าตัดสินใจมัดจำทันทีก่อนรถที่รถจะเก็บงาน ก่อนที่รถจะล้างด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศตอนนี้นะครับลูกค้าเห็นรถโดยสภาพที่ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยลูกค้าซื้อเพราะเหตุผลอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันโอเคครับคุณผู้ชมบรรยากาศส่งมอบนะตอนนี้เขาส่งมอบกันเรียบร้อยแล้วแหละนะเดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยว่า ซื้อรถโดยที่รถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานเลยซื้อเพราะอะไรนะคันนี้ผมกลับมาจากอำนาจเจริญประมาณสี่ทุ่มวันนั้นนะครับวันถัดมาเช้ามาลูกค้ามาดูรถเลย ยังไม่ล้างยังไม่เก็บงานนะครับวันนี้ผมอยู่กับนะอยู่กับพี่ตีนะครับนายช่างใหญ่จากท่าลาดนะครับนายช่างไฟฟ้านะครับจากอบตท่าลาดนะครับอันนี้ดูรถแบบไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องล้างแต่ผมเต็มใจซื้อเพราะอะไรนะครับไปฟังเสียงจากพี่ตีสดๆร้อนๆกันเลยครับผมครับสวัสดีพี่ตีครับ
ครับ
ครับผมให้สัมภาษณ์จักหน่อยได้เป็นยังไงคือคือขักแต่ซื้อรถแบบว่าเก็บงานเนี่ยนะ
ครับผม
เป็นยังไง
คือ คือ ชอบชอบ Fortuner ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวก็คือชอบ Toyota อยู่แล้ว แต่ว่า พอมาถึงติดตามเพจของร้านมงคลมา ก็กะว่าจะมาดูรถอีกคันหนึ่ง แต่มี ครูที่โรงเรียนกันทรารมเอาไปก่อนแล้ว พี่
ที่ปล่อยก่อนหน้านี้
ที่ปล่อยก่อนหน้านี้นะครับ พี่อ้อม ก็เลยแนะนำบอกว่ามีรถอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวพาเข้าไปดู ไปเห็นสภาพรถแล้วก็ดูรถก็ ตัดสินใจ ซื้อเลยครับ ตัดสินใจซื้อแล้วก็ ก็อีกอย่างก็ จากที่ไปดูรถ ต่างๆ สถานที่ต่างๆมานะครับ คือประทับใจประทับใจในร้านมงคลมาก เพราะว่าบางครั้งการไปซื้อรถของผมเนี่ยผมผมแต่งชุดสบายๆเนาะพี่ออมเนาะ
ครับ
บางร้านไม่ไม่ไม่คุยไม่อะไรเลยนะครับผมผมประทับใจพี่ออมอะ ที่ที่ฮะบริการลูกค้าอย่างดีขอบคุณครับ
ครับนั่นก็เป็น นั่นก็เป็นความรู้สึกนะครับจากหัวใจนะครับ ของลูกค้าและก็ด้วยหัวใจบริการของพนักงานขายของเราเองนะครับคือพร้อมที่จะให้บริการนะครับ บริการทุกๆคนที่เข้ามาที่ร้านของเรานะครับคุณผู้ชมคิดดูนะครับสองคนที่มาซื้อรถในวันนี้นะฮะผมบอกเลยว่าคันแรกไม่ได้มาดูที่ร้านนะครับไม่ได้มาดูที่ร้านเลยนะครับผมไป ให้ดูที่บ้านนะเอารถไปให้ดูที่บ้านเลย คันที่สองรถมาถึงยังไม่ได้เก็บงานเลยยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ด้วยความเชื่อมั่นและเชื่อใจของเรานะครับจากที่ลูกค้าของเราได้พูดออกไปซึ่งเป็นความรู้สึกโดยตรงจากหัวใจนะครับของลูกค้าเลยและเราก็เต็มใจให้บริการรถที่นี่ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะรถครอบครัวนะครับซึ่งเป็นรถคันสำคัญของครอบครัวนะครับคันที่ใช้ด้วยกันทั้งครอบครัวนะครับซึ่งต้องเป็นรถที่ดีที่สุดของบ้านนะครับนะและก็บอกว่ามาแล้วไม่ผิดหวังนะครับวันนี้ส่งมอบไปสองคันสำหรับ Fortuner นะครับ ใครที่อยากได้นะครับอยากได้รถแบบนี้รถสวยๆแบบนี้นะครับบริการดีๆจากพนักงานขายของเรานะครับ service หลังการขายดีๆนะครับนะซื้อด้วยความเชื่อมั่นเชื่อใจกันนะครับดูแลกันอยู่ญาติพี่น้องนะครับมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม